สวัสดีครับพี่น้อง พบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับผม <laughs> มื้อนี้อ่อมไก่นะครับผมใส่ผักชีลาว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย
เว้าแล้วน้ำน้ำน้ำลาย
<laughs> เดี๋ยวชิมบังก่อน
เว้าน้ำลายลงคอเลย คือสิแซ่บ ใส่ผักชีลาว ใส่ผักกะจ้อน
อืม
ใส่บักเขือ
โอ้แซ่บ
ใส่ข้าวคั่ว
อ่าข้าวเหนียวนะครับผม
แล้วก็พู้นน่ะเครื่องในไก่ใส่เบิดพวง แจ่วปลาแดก
โอ้อันนี้มีจาบะดักน้ำนี่
อืม เครื่องในไก่ใส่เบิดพวงโลดจึงสะใจ
อืม มีเครื่องในไก่น้ำนะครับ
ใส่ผักอีตู่พร้อม ทั้งผักชีลาวทั้งผักอีตู่หอมใส่กัน ร้อนบ่ <laughs>
อืม อืมแซ่บ สุดยอด
มื้อวานก็อ่อมไก่พี่น้องแต่ว่าอ่อมนิดเดียว เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็แซ่บ มื้อนี้เฮ็ดให้แหน่นะเพิ่นว่า ก็เลยเอาเฮ็ดกินลงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ สูตรอีสานบ้านเรา
อื ม
ใส่ข้าวคั่วพร้อม อืม บักเขือผักกะจ้อนงันลงไป ซดน้ำโกโก้
สุดยอด
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ซดระวังสมัคร <laughs>
โอ้มีมะเขือ มีผักกระจ้อน ผักชีลาว สุดยอด
เฮ็ดกินมึงเด้อพี่น้อง มึงเทื่อไปกินอยู่อั่นร้านเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ใส่ข้าวคั่วให้ซ้ำเดะ
อืม บ่เฮ็ดเมืองเราเนาะ
อืมเคยไป
ถ้าเฮาเฮาใส่ ข้าวคั่วแล้วมันสิหอม
เคยไปกินหลายร้านอยู่เพิ่นบ่ใส่ให้
อืมสุดยอด อืมนี่เลยครับผม
วิธีใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่สุดท้าย ตอนใกล้สิปรุงแกงนั่นก็เทลงแล้วก็คนแหน่ให้มันติดกัน แล้วก็ปรุงโลด ใส่หลังผักอีตู่ ข้าวคั่วข้าวเหนียวบ้านเรานี่ล่ะ
อันนี้ฮอนๆเลยนะครับผมนี่ <laughs> มอมอบองปอน อ่า ตัวนี้ยังไง
อ่อมไก่
อ่อมไก่เนาะบ่าโมคบตังออกเนี่ย นี่เลย
อืม
อืมเนื้อไก่นุ่ม และหอม
เป่าแน่ <laughs> ยังหอนๆอยู่พี่น้อง ออกจากหม้อใหม่ๆ
อืม กินตอนฮ้อนๆอย่างนี้มันแซ่บแซ่บอีหลี
<coughs> กินนำกันเด้อจ้าพี่น้องทั้งหมดล่ะสปป.ลาว ประเทศไทย ประเทศไอ้
กัมพูชา
ต่างชาติประเทศกัมพูชาที่ เป็นเพื่อนกันเนาะมาเด้อกินอ่อมไก่นำกัน
มาเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บนำกันนะครับ อ่อมไก่ใส่ผักชีลาว โอ้ย <laughs> ใส่ผักกระจอน้ำ อืมเครื่องในไก่ไก่เป็นพวงเลยครับเบ้าบอบโอน อ่าตั้งบอบโอนไอ้ตั้งพี่น้องกล้อง อีหยัง พี่น้องเล่าว
อืมสปป.ลาว
สปป.ลาว อ่า พี่น้องเฮา
อืม
กังคนไทยน้ำ
บ่เป็นก็กิน บ่เว้าแล้ว
<laughs> สุดยอด
โอ้ลำบากว่ะ
อือหือ
กระดูกไก่ ใส่เคี่ยวเฮ็ดแจ่วปลาแดกพี่น้อง ตำหอม
นี่เลย
ตำหอมแดงตำบักพริกใส่แล้วเอาน้ำปลาแดกลง
อือหือ มีมะเด็งน้ำ
อืม สูตรแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดน่ะ ไม่หยัง
มะเด็ง
มาเด้งคือหยัง
ยังไงไอ้ ขา
ข่าข่า
อืม โอ้โห นี่ ผักกระจ้อนครับ
บางหม้องเพิ่นก็ใส่ผักอีเลิศนำ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปหาผักอีเลิศ
ผักกระเลยที่ปรุงไม่อยู่แล้วบ่
อยู่อยู่ข้านเขาไปหก เนี่ย ย้านงู
อืมสุดยอด สุดยอดของไอ้รสชาติแซ่บ แซ่บปากเวอร์เลยครับผม
ยังจะไป แกงมายำเครื่องในไก่พี่น้อง ยำไตไก่ <laughs> ตำเจียวปลาแดก
นี่เลยครับ <coughs> เป็นพวงเลยครับผม
อาหารอีสานเขามีหลากหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิค่อยๆทยอยเฮ็ดให้เบิ่ง บางเทื่อเพิ่นมาเฮ็ดขายอยู่ร้านอาหารเพิ่นก็ดัดแปลงเอา อาหารอาหารอีสานแบบพื้นๆบ้านๆนี่ สิหาเบิ่งกินยาก
อืม สุดยอด อันนี้เรา จำนำปลาแดก
อยู่นี่กุ้งฝอยมันหากินยากบ่ค่อยได้ก้อยให้เบิ่ง บ่คืออยู่บ้านเฮา มาก็บ่มันก็บ่มันก็บ่เต้นแล้ว
บ้านเฮาเฮาไปหาตามทุ่งนาตามนี้เนาะ
อืมมื้อนี้เพิ่นเอามาขายของอยู่มันก็บ่เต้น เป็นกุ้งนอนอ้อยๆอยู่ อายุดอกแขวดี
อืมสุดยอดเลยครับ นี่เลยครับ <laughs> ผักล้วนๆ อือหือ
เสียหยังก็กินได้เบิดแล้วเนี่ยค่ะ
อื้อหือ สุดยอดเลยครับผม อ่าแกงฮ้อนๆเนาะสดเอาสดเอาเลย <laughs> อื้อหือ นี่นะครับผม
เลิกงานแล้วจั่งได้เฮ็ดคลิปพี่น้องก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดให้เบิ่ง ได้เฮ็ดแล้วกินโลด บ่คืออยู่บ้านเรา อุ้ย โขกโปกโปก <laughs> เกรงใจข้างห้องเพิ่น อะ ข้าวก็ได้ซื้อกินเอาบ่ได้นึ่ง หวดพัง
อืม แบบสดอร่อยแบบอื้อหือสุดยอดเลยครับผม <laughs> ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับพี่น้อง อย่างนี้ครับแบบ แซ่บอีหลีเลยครับผม
เฮ็ดจั่งใดล่ะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเนี่ย
อืม
สูตรไผสูตรมัน อันนี้สูตรไทยอุบล
อันนี้จากอุบลอ่า วารินชำราบ อื้อหือสุดยอด
เฮ็ดจักมื้อสิแกงขี้เหล็กให้เลากินพี่น้อง ให้เลามากินออกคลิปให้เบิ่ง
แกงขี้เหล็กบ่
อืม สูตรก็คือบ่ หอยก็บ่ทันได้แกงให้เบิ่งจักเทื่อ อ่อมหอย
อื้อหือ
แซ่บที่สุดในโลกบ่
สุดยอดเลยครับผม
แซ่บจนลืมบักมะระขี้นกเลยบ่
<laughs> อยู่มอง
มันขมบ่
สดไก่อย่างเดียว <laughs> อื้อหือ สุดยอดเลยครับผม นี่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ